ห้องสมุดประชาชน หมู่บ้านทับทิมสยาม04 รายงานผลการปฏิบัติงาน ไตรมาส 1-2 ประจำปีงบประมาณ 2568 นางสาวธนพร เงินทอง ตำแหน่ง บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน มีองค์ประกอบการพิจารณา 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 การปฏิบัติการ การปฏิบัติงานห้องสมุดประชาชนหมู่บ้านทับทิมสยาม04 มีการจัดหา คัดเลือก วิเคราะห์ จำแนกหมวดหมู่ทรัพยากรสารสนเทศ จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์การใช้ห้องสมุดและจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และส่งเสริมให้ผู้ใช้เกิดความสนใจในการเข้าใช้บริการ บริการให้คำแนะนำ บริการตอบคำถาม บริการช่วยค้นคว้า บริการยืมคืน ทรัพยากรสารสนเทศ และการใช้ทรัพยากรสารสนเทศในห้องสมุดเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ ด้านที่ 2 การวางแผน การวางแผนการทำงานร่วมกับหน่วยงาน เพื่อให้เกิดการดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายและผลสัมฤทธิ์ที่กำหนด และการวางแผนการทำงานที่รับผิดชอบ เช่น การวางแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป็นรายปี รายเดือน รายสัปดาห์ รายวัน ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตภายในห้องสมุด และการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตในเชิงรุกสู่ชุมชน อาทิเช่น จัดบริการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ รถเข็นความรู้ ห้องสมุดสำหรับชาวตลาด บ้านหนังสือชุมชน เป็นต้น ด้านที่ 4 การจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องสมุด ปรับปรุงบริบทดูแลสภาพแวดล้อมในห้องสมุดและนอกห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนหมู่บ้านทับทิมสยาม04 มีบรรยากาศในการส่งเสริมการอ่าน และให้ผู้รับบริการมีความรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่บ้าน จัดบรรยากาศภายในห้องสมุด โดยให้มีมุมส่งเสริมการอ่านที่มีชีวิต สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการและชุมชน รวมทั้งมีความทันสมัยและเป็นปัจจุบัน ด้านที่ 5 การทำงานร่วมกับชุมชนและเครือข่ายการเรียนรู้ ประสานการทำงานด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยร่วมกับชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชุมชนโดยเชื่อมโยงกับเครือข่ายการเรียนรู้ แสวงหาเครือข่ายร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนหมู่บ้านทับทิมสยาม04 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ